ลบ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 ปนานลบปนานลบนั่นนี่
ได้กะ มันย้องกายแต่ว่า
สวัสดีเจ้า สวัสดีท่านพลังคนนะเจ้ากับหมู่ 12นะเจ้ากำลังช่วยกัน หลังจากที่ไปตัดไม้ที่โคกหนองนาเนื้อนาบุญมาละ ตอนนี้ก็ใช้กำลังเครื่องจักรนะเจ้าในการช่วยก็มีพ่อเลี้ยงเอ็ดดี้นะเจ้าวงตะวันนะเจ้าสทบุญเที่ยงวงพี่ใจ และมีพี่น้องประชาชนวันนี้รอรับเบี้ยสูงอายุกำลังจะเริ่มลงมาทยอยมาช่วยกันละ วันนี้คงจะเสร็จนะเจ้า และหมู่ 5เพิ่งกำลังสานแตะนะเจ้าเดี๋ยวก็แบ่งงานละกะงานไผว่างก็ทำอันใดอันนั้นก็ตามนั้นนะเจ้าวันนี้คงจะเสร็จและคงจะได้เดินผ่านถนนเชื่อมความสามัคคีตรงนี้นะเจ้าจากที่เป็นสวนลิ้นจี่นะเจ้าตอนนี้เป็นถนนแนวยาวนะเจ้าอันนี้ก็คือการช่วยเหลือตัวเองตามศาสตร์พระราชาปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะเจ้าหลังจากที่เราปลูกป่า3อย่างประโยชน์4อย่างแล้วเราก็ใช้พลังรักพลังสามัคคีในการสร้างสะพานบุญร่วมกันในวันนี้นะเจ้า2 วันเสร็จนะเจ้า เจ้า สวัสดีท่านฟังท่านผู้ชมนะเจ้า ตอนนี้นะเจ้าสะพานใกล้จะแล้วแล้วนะเจ้ากับนั้นหมู่ 5ก็เป็นคนสานถือหมู่ 12ก็เป็นคน สวัสดีท่านฟังท่านผู้ชมนะตอนนี้นะเจ้าสำเร็จสะพานมิตรภาพใกล้จะข้ามได้แล้วนะเจ้ากับหมู่ 5และหมู่ 12นะเจ้าพ่องก็มาหาเสียงป้าหลวงข้ามมาหาเสียงแรกก็มาอย่างเปิ่นมาหาเสียงก็มีนะเจ้า เจ้าวันนี้นะเจ้าใกล้จะได้เห็นความสำเร็จละวันนี้หมู่เฮาก็ร่วมด้วยช่วยกันนะเจ้าอย่างน้อยก็มีสะพานข้ามนะเจ้า
เดี๋ยวมาถึงได้ครับ มาเลยตามเต้ ลองกันแรก ก็ไปนะอย่าเบรกนะเนอะ อย่าเบรกนะ อย่าเบรกนะครับเนอะห้ามเลยเนอะเร็วเลยกะเร็วกะเร็วกะ <laughs> เร็วกะเร็วกะ <laughs> ไปเลย คันแรกไปเลย สองจานนี่โค้คือเดี๋ยวนี้